คุณผู้ชมครับอีก แปด ชั่วโมง Easter Event ก็จะจบลงนะครับ กล่อง Bunny ของเราจะสิ้นสุดเพียงแค่นี้นะครับ ถ้าใครมีกล่อง Bunny ในตอนนี้ผมแนะนำให้เก็บไว้นะครับ เป็นราคาแน่นอนหลังจากอีเวนต์จบไปนะ ตัวกล่องที่เคยเข้ามาใน Toilet Tower Defense หลังจากหมดอีเวนต์ไปเป็นราคาทุกกล่องนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ผมจะตามล่ากล่อง Bunny ให้ครบ ห้าร้อย กล่องนะครับ ทั้งฟาร์ม ทั้งซื้อ ทั้งเทรด ผมจะทำทุกวิถีทางนะครับให้ผมมีกล่อง Bunny ห้าร้อย กล่อง และหลังจบอีเวนต์ไปผมจะนำไปขายเก็งราคาเพื่อที่จะค้ากำไรนะครับ เรามาดูกันว่าการคาดเดาอนาคตของผมจะเจ๊งหรือว่าจะรวยนะครับ กระทืบไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ โอเค ถ้าพร้อมกันแล้วเราไปตามล่ากล่อง Bunny กันครับ ห้าร้อย กล่อง ชิวๆ easy easy let's go ครับผม วิดีโอคลิปนี้สนับสนุนโดย Bolx Th ร้านบริการ Toilet Tower Defense จบครบทุกอย่างใน Bolx Th ใครสนใจลิงก์อยู่ด้านล่างคลิปนี้เลยนะครับ อย่างแรกเลยเราไปหาซื้อที่เทรดพาซ่านะครับ ผมจะซื้อกล่อง Bunny ราคาไม่เกิน สามสิบห้า เพชรนะครับ เพราะว่าเราจะไปทำกำไรอยู่ที่ สี่สิบห้าถึงห้าสิบ เพชรนะครับ แต่ถ้าหากหมดอีเวนต์ผมคิดว่าน่าจะขาย ห้าสิบหกสิบ ได้สบายครับ อุ้ยกล่อง ยี่สิบ gem ผมซื้อ ยี่สิบ gem ผมซื้อครับ ยี่สิบเก้า ซื้อ ห้าไม่ซื้อครับ สามสิบ gem ผมซื้อครับ อ่า สามสิบสอง ผมซื้อ โอเคครับ เฮ้ย มันเหลือว่ะคนดู มันเหลือว่ะ อ่ะ ตอนนี้ครบสองร้อยกล่องแล้วครับ อ่ะ ตอนนี้เลยแล้วแหละ เลยสองร้อยกล่องแล้วตอนเนี้ย เลยสองร้อยกล่องแล้ว จัดไป สามสอง โอเคครับ จัดไปอีก อ่ะ โอเค ตอนนี้กล่องผมเกินสองร้อยกล่องแล้วครับคนดู บางกล่องก็ยี่สิบครับ บางกล่องก็สามสิบห้า ผมซื้อมาไม่เกินราคาสามสิบห้าครับ กล่องพวกเนี้ย เดี๋ยวผมจะทำ challenge นะ ขายกล่องพวกเนี้ยกล่องละสี่สิบห้าถึงห้าสิบนะครับ ซื้อมาผมจะทำกำไรกล่องละสิบ gem มาดูกันผมจะทำได้หรือเปล่าครับ
Two thousand years later.
สองร้อยกล่องแลกไฮเปอร์
ผมเพิ่งเล่น
ไททันโคเวอร์แมนแลกอะไรได้
สองร้อยกล่องแรก hyper มึงไปแลกอยู่ดาวอังคารนะสองร้อยกล่องแรก hyper เต็มที่ก็สี่ห้าพัน gem เองสองร้อยกล่อง hyper แม่งเขาขายตัวละสองหมื่นสอง
ทีวีหิมะแลกก็อดทีวีได้ไหมครับ
ทีวีหิมะคือตัวอะไรวะ ไม่ไม่ตอนนี้พี่ต้องการกล่องอ่ะ พี่ไม่เอาอะไรละจะเอากล่องอ่ะ เดี๋ยวพี่ไปเข้าเซิร์ฟวีพี่ดีกว่ามา ใครจะ trade มา เปลี่ยนเซิร์ฟแล้ว เซิร์ฟวีทอยเลตผมหน้าโปรไฟล์ครับ ใครจะเข้ามา ผมใส่ลิงก์ไว้หน้าโปรไฟล์และเซิร์ฟวีหน้าโปรไฟล์ครับหนึ่งพันสองร้อยกล่องแรกอะไรได้ มึงฟาร์มยังไงน้องหนึ่งพันสองร้อยกล่องน้อง โอ้โห
จะส่งของขวัญแบบเลทให้
เดี๋ยวไอ้นี่หนึ่งพันสองร้อยกล่องมึง
เดี๋ยวผมค่อยเข้า
หนึ่งพันสองร้อยกล่องมึงฟาร์มยังไงน้อง มาเซิร์ฟวีหน้าโปรไฟล์ครับ เข้ามาเลย มีใครส่งของขวัญให้ผมหมอ ไม่มีอยู่คนดูหลอกผม
อ่านหน่อยเดี๋ยวส่งเหรียญให้
อ่านหน่อยเดี๋ยวส่งเหรียญให้อ่านแล้วครับ
และให้ตัวผมด้วย
ไม่มีให้อ่ะน้อง ช่วงนี้พี่ทำคอนเทนต์อยู่ทำ challenge อยู่เนี่ย มีใครมีกล่องไหมรอที่เซิร์ฟวีเลย เดี๋ยวผมตามไป เนี่ยผมมีแอตโตมีก๊อตเก่ามีซิกมาเนี่ย จะ trade กับกล่องเนี่ย สักร้อยกล่องหนึ่งมะ ตัวละร้อยกล่องร้อยกล่องไปเลยให้จบๆไป ผมเหนื่อยแล้ว
สองร้อยขอแลกเชฟ
สองร้อยขอเออแลกเชฟไป ไปแลกที่ดงเคงหน่อยดาวอังคารนะ
ลิงก์ไม่ขึ้นครับพี่ชาย
อัปเกรดไททันซีนีมาแมนผมขายออกแล้วก๊อตเก่าผมไปแล้วครับหนึ่งตัว เย้ก๊อตเก่าผมไปแล้ว เฮ้ยสองร้อยกล่อง
ตัวอะไรก็ได้ครับชื่อ ที ไอ เอ็ม ที พี ขีดล่าง เทร็กซ์
ตอนนี้มีน้องๆใน stream เขาเข้ามาในเซิร์ฟเวอร์ผมแล้วนะครับ ผมจะได้ทำการ trade มาครับ น้องเขามีกล่องจะมา trade กับผมนะ ผมจะ trade เป็นอ่าซิกมาแมนเขา trade กี่กล่องอ่ะ มันนับได้ปะเนี่ยโอ้เขา trade กล่องเยอะมาก เดี๋ยวรอดูก่อนมีกี่กล่อง โอ้โห มึงใช้โปรฟาร์มปะน้อง โอ้โห อย่างเยอะเลยคนดู แป๊บนึงนะครับ น้องเขาให้มากี่กล่อง คือผมจะ trade ตามจำนวนกล่องที่เขาให้มาแล้วกัน เอามา โอ้โห อย่างเยอะ โอ้โห น้องจะปิด challenge พี่เลยมาเนี่ย โอ้โห เยอะจริง ว้าว น้องทีเล็กของเรา โอ้ โอ้โห ทีเล็ก เยอะมาก กล่องเขาเยอะมากครับคนดู ดู โคตรจะเยอะ มา เอาใส่มา ใช้โปรฟาร์มปะน้อง สงสัยเขาน่าจะเป็นสาย เอ เอฟ เค ฟาร์มมั้ง เพราะว่าผมก็ทำเหมือนกัน ผมใช้อ่าพวกโปรแกรมช่วยคลิกอ่ะ ในการ เอ เอฟ เค ฟาร์มนะครับ มาดูกันเขาให้มากี่กล่อง ยังไม่หมดอีกเหรอ โอ้โห ทีเล็กเขาบอกเขาขอปิด challenge ผมนะ เอามา น้องทีเล็กเขาจะปิด challenge ผม ตามหากล่อง bunny โอ้โห ยังไงครับ กี่กล่องกันน้อง ผมขออนุญาตนับกล่องคนดูแป๊บนึง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า โอ้โห มีทั้งหมด ห้าสิบหก แถวนะครับ แล้วผมจะคูณห้านะครับ เอา ห้าสิบหก คูณห้าครับ สองร้อยแปดสิบ กล่องครับ น้องเขาเทรดมาทั้งหมด สองร้อยแปดสิบ กล่องนะ Sigma Man สองตัว แค่นี้แหละครับ เฮ้ย น้องเขาบอกเขาเอาแค่นี้ เขาเอาแค่ Sigma Man สองตัวนะครับ เฮ้ย ใจดีว่ะน้อง โอ้ ขอบคุณน้องทีเล็กมากนะครับ ไป ปิดเลยเรา very good ครับ challenge ของเราคนดู เรียบร้อยครับผม โอ้โห สองร้อยแปดสิบ กล่องแรกกับ Sigma Man นะครับ ตอนนี้เรามีกล่องทั้งหมดกี่กล่องนะครับ เดี๋ยวผมขอนับกล่องผมก่อนนะคนดู
One hour later.
ผมได้ สี่ร้อยเก้าสิบแปด กล่องครับ ผมจะไปซื้ออีกสองกล่องให้ครบ ห้าร้อย ครับ เราก็จะจบ challenge นะครับ challenge ของเราปิดที่ ห้าร้อย กล่อง ไป ห้าร้อย กล่องโคตรจะตึง อีกสองกล่องครับ เอาเดี๋ยวหนึ่งกล่อง เอาซื้อไม่ได้ เดี๋ยว โหลด โอเคครับคนดู ตอนนี้กล่องผมก็ครบ ห้าร้อย กล่องเป็นที่เรียบร้อยนะครับ โอ้โห สุดจะบ้าคลั่งนะ <laughs> ตามเทรดกล่อง bunny ห้าร้อย กล่องโคตรจะตึง ตอนนี้ผมได้นำเจมมาทุ่มกับกล่องทั้งหมดแล้วนะครับ โอเค เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยภารกิจของเรา พรุ่งนี้เราจะมาเทรดกล่อง bunny กันหลังจากจบอีเวนต์นะครับ เรามาดูกันว่าเราจะได้กำไรหรือขาดทุนนะ อีก สิบสาม ชั่วโมงนะครับ อีเวนต์ของตัวกล่องก็จะจบไปแล้วนะ แล้วผมจะเทกล่องขายในวันพรุ่งนี้ ในวันพรุ่งนี้เคลียร์อะไรอ่ะ ในวันพรุ่งนี้จะได้กำไรหรือขาดทุนมาลุ้นกัน ห้าร้อย กล่อง ห้าร้อย กล่องใช่ไหม สมมุติผมเอา ห้าร้อย คูณ สามสิบ อ่ะ เท่ากับ หนึ่งหมื่นห้าพัน เจมครับ ห้าร้อย คูณ สามสิบ นะ ถ้า ห้าร้อย คูณ ห้าสิบ สองหมื่นห้าพัน ครับ ผมได้ hyper เลยโอเคครับคนดู challenge ตามเทรดกล่อง ห้าร้อย กล่องของเราก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับ รออีเวนต์จบพรุ่งนี้เราจะไปขายกล่องกันครับ สำหรับคลิปนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบายครับผม